ไม่ชอบเลยคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ย
หอบเลยเหรอคะ
เฮ้ยใครบอกว่าตอนกลางคืนไม่เสียววะ
ไปสิคะไปก่อนเลย ก็ไม่มีใครพูดนะ
เออ คนขายตั๋ว ของพม่าแท้เลยป่ะครับ พม่าแท้เลยนะ โอเคนี่ทุกคนหมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบมาพร้อมไข่นี่ไง ที่เขาขายแบบพวกของสดนะ อยู่ตรงทางเข้าวัดนั่นเหรอ อ่ะโอเคคืนนี้พี่นุกก็น่าจะพักผ่อนแล้วทุกคน เนี่ยครับ ก็นอนละ ไม่ได้ไปไหนแล้วครับผมก็ตอนเช้าเดี๋ยวพี่นุกพาไปดูตลาดเช้าที่แม่สายนะครับ ตอนนี้ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วครับขอตัวนอนกันก่อนนะทุกคนก็คือ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเลยนะครับผม เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะพี่นุกก็อยู่ที่ตลาดเช้าแม่สายนะครับนี่เลยข้างหลังเลยก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะไปตะลุยตลาดเช้ากันแล้วก็เราก็จะมีกติกาของเรางบหนึ่งร้อยบาท ที่ตลาดแม่สายเนี่ยเราจะใช้อะไรใช้เงินซื้ออะไรได้บ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยตลาดเช้าแม่สายกันครับแล้วก็ตอนนี้คือที่นี่นะอากาศดีมากนะเมื่อคืนยี่สิบเมื่อเช้าตื่นมาสิบแปดองศาเนี่ยตอนนี้สิบแปดองศาไปเดี๋ยวเราไปดู อันนี้คือลูกอะไรอะครับ
อันนี้หมักก้อ
ฮะ
หมักก้อ
หมากก้อ
จ้ะ อันนี้หมักกออันนี้เกาลักป่า
แล้ว อันนี้เกาลัดที่ก่อนเอาไปคั่วนะ อันนี้ก็เอาไปคั่วเหมือนกันนะครับ
อันไม่ไม่ตัวนี้ต้องไปลวกน้ำก็กินได้เลย
อย่างเงี้ยนะ
ใช่
แล้วอันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้อันนี้หกสิบอันนี้ห้าสิบ
อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
เจ็ดขีด
เนี่ยครับ
อันนี้ยี่สิบ
เอาไปลวกน้ำกิน
ลวกน้ำแล้วก็จะกินแล้วก็ที่ก็บี้กินกับข้าวเหนียว
อ๋อเขาเหมือนซื้อคล้ายๆเหมือนถั่ว ก็เอาไปลวกกิน
มันของมันจะมันมันเค็มเค็ม
อ๋อโอเค
บี้กินกับข้าวเหนียวพอทำกิน
ยี่สิบกับ
ห้าสิบ
ห้าสิบอ๋อโอเค
อาหารไทยใหญ่
เป็นของเป็นอาหารไทยใหญ่มันเป็นผลไม้เหรอครับเป็นเหมือนถั่วใต้ดินอย่างนี้เหรอ
ต้นมันเหมือนต้นปาล์มอ่ะ
ฮะ
ต้นมันเหมือนต้นปาล์มอ่ะ
ต้นเหมือนต้นปาล์มอ๋อขอบคุณนะครับ เฮ้ยเดินมานิดเดียวนะเป็นของไทยใหญ่นะเราก็ไม่เคยเห็นนะ เออ เฮ้ยนี่มันเป็นตัวแมลงป่ะจิ้งหรีดเหรอ ใช่ป่ะเขาบอกว่าที่ตลาดเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นอ่าคนไทยใหญ่นะครับ เป็นคนไทยใหญ่อะไรก็ของก็จะมาจากไทยใหญ่อะไรเงี้ยครับ โอเค เฮ้ย อันนี้ขนมอะไรอะครับ
อันนี้เป็นขนมไข่ครับ
อ๋อเป็นนิ่มๆเป็นขนมไข่แต่มันอันใหญ่เลยเหรอครับ
ใช่
อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้แปดสิบ
คือเหมือนตอนแรกคิดว่ามันจะแน่นๆเหมือนขนมเปี๊ยะแต่มันจะฟูๆนะ
จะมีวันผลิตหมดอายุ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
เดินแล้วพี่รู้สึกเหมือน feel แบบตลาด ไม่เหมือนไม่ไม่เคยเดินตลาดไหนนะเออตลาดนี้ก็แปลกๆของแปลกๆเยอะเหมือนกัน นี่ครับถือว่าเป็นตลาดที่คึกคักมากนะแล้วก็เป็นพี่แต่พี่นุ้ยยังไม่ได้ใช้งบเลยอ่ะ นี่เขากำลัง
ซื้อน้ำพริกมาจ้ะ
ปิ้งอะไรอะครับ
ปิ้งข้าวงาเจ้า
เขาเรียกข้าวปลูกงาอะไรนี่ปะ
เจ้า
อ๋อแบบนี้ราคาเท่าไหร่อะครับ
อันนี้สิบบาทเจ้า
แผ่นละสิบบาท
แผ่นละสิบบาทเป็นชุดนี่เจ็ดสิบอันนั้นร้อยหนึ่งเจ้า
เป็นชุดนี้คือเอาไป
เอาไปปิ้งเองเจ้า
ไปปิ้ง ไปปิ้งเอง
พี่เอา
อ่า งั้นผม
จ้า
อยากลองแผ่นหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เจ้า นับกำนะเจ้าอ่ะ
อ่าครับ
เจ้าใคร
สิบบาท
สิบบาทเจ้า
โอเคนี่ใช้งบแรก
<laughs> จ้ะ
นี่วันนี้
น้ำอ้อยแค่นี้พอไหมเจ้า
อ่าประมาณนั้นก็ได้ครับมันกินได้เลยมันร้อนไหมครับ
เจ้า อ๋อพี่ต้องเป่าก่อนนะจ๊ะก็ร้อนอยู่นิดนึง
<laughs>
<laughs> แต่กินตอนร้อนๆก็อร่อยนะเจ้า
อ่าโอเค เมนูแรกครับทุกคนสิบบาท
หาเป็นอะไรอ่ะ สิบบาทจ้ะ จะเริ่มร้อยเฉียว
มันมันมันอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
อืม พอเจอน้ำตาลแล้วก็อร่อยเลยอ่ะ อืม อร่อยน่าลอง อ่ะ ใครเจอข้าวปรุงงาแบบนี้ แนะนำให้ลองครับ อร่อยอร่อยอร่อย
มันม้วนออกแล้วหนึ่งอันเลยเปิดออกแล้วมีใหม่ดิทิ้งละเจ้า
ไป เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกัน อันนี้เขาเตรียมแบบอะไรเป็นเซตไว้อะครับเป็นเครื่องแกงเหรอครับเป็นเซตเหรอครับอันเนี้ย
เป็นข้าวเป็นจิ้น
ฮะ
เป็นข้าว
ข้าวกินพร้อมกินเลยนะฮะ
มันมีเลือดหมูแล้วก็มีหมูสับ
อันนี้พริกรู้เหรอ อ๋อ มีเลือดหมูแล้วก็มีหมูสับแล้วเขาก็จะมีหรือก็เป็นแบบเป็นเซต
เทียมเจียวแล้วก็น้ำมัน
อันเท่าไหร่อะครับ
อันละสามบาท
สามบาท อ๋อ เอาต้องลองละ พี่เคยกินใช่ไหม ลองแกะดูเลยครับ
เจรู้นี่ก็ได้
ฮะ
เจดินนี่ก็ได้
เหมือนกันเหรอครับ
เหมือนกัน
ไหนไหนไหน
เนี่ย
เหมือนไหมพริก อันนี้เครื่องปรุงเหรอครับ
นี่ก็พงเคิงจ้ะ
กินเลยนะครับ
กินเนี่ยก็ได้เหรอ
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งตรงนี้นะครับ
เออ
นี่ โอ้ ยี่สิบบาทแล้วครับแล้วก็เอานี้ โรยไปเลยเหรอ อ่ะนี่ครับผม โอเค อืม อร่อยเฉย อืม กินกับผักชี อืม อ่ะแต่สรุปอร่อยครับ อร่อยนะข้าวกันชิ้น โอเคยี่สิบบาทครับ หมดไปยี่สิบบาท สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ไข่ได้ครับ
โอเคครับ
มันเป็นข้าวฟืนอุ่นเป็นอาหารไทยใหญ่ครับ
ชื่อเมนูอะไรนะครับ
ข้าวฟืนร้อนนะครับ ข้าวฟืนร้อนข้าวฟืนร้อนซาลาเปาครับมันทูครับมีทุกอย่างครับ
เฮ้ยอันนี้ ซาลาเปาเหรอครับ ซาลาเปามันโถ อันนี้เหมือน
อ่าอันนี้เป็นผักกาดรองครับ
เหมือนคล้ายกิมจิละเอียดอะ แต่ว่าจะเป็น
<laughs> เป็นผักกาดรอง
อืม แล้วแบบนี้เท่าไหร่ครับจานเท่าไหร่
จานยี่สิบบาท
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ครับ
ผมเอาที่หนึ่ง
เอาถ้วยหนึ่งนะ
ใส่ถ้วยแบบเมื่อกี้นะ
ครับครับเดี๋ยวยำให้นะแป๊บเดียวครับ
อ่าโอเคครับผม นี่นี่นี่ เนี่ยของเราก็ทำเหมือนนี้เลย
ครับเดี๋ยวทำให้
แล้วตอนที่ตลาดที่น้ำท่วมตลาดนี่น้ำท่วมไหมครับ
น้ำไม่เข้า
เพราะว่าอยู่บนเขาใช่ปะ
ครับครับ น้ำขนน้ำท่วมในถึงถนนใหญ่นะมันไม่เข้าตลาด
อ่ะ
เอาเปรี้ยวหวานหน่อย
เที่ยววันได้
โอเคมาแล้วทุกคน เป็นข้าวแบบว่ายำปรุงเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าเราก็สามารถปรุงอีกก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้
ถ้าเราอยากจะปรุงอะไร
ถ้าไม่พอผมอีกได้ครับ
ถ้าไม่พอใจอ่ะ
ครับครับใส่ได้ใส่ได้
อันนี้คือรวมมิตรใส่ทุกอย่าง อันนี้มันจะ feel คล้ายๆเต้าหู้เหมือนกันนะ
ล่าสุดก็เหมือน
อืม อืม
酱油太多了，
อืมแซ่บ
我放酱油没点把会尴尬的吧。
จะซื้อใส่ถุงหรือว่ากินที่นี่ก็ได้นะทุกคน อร่อยครับผม
ครับผม
哎，苏子。
ได้
ใครเจอแบบ เขาเรียกข้าวยำอ่ะอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะเดี๋ยวนี้ก็มีขายในไทยเยอะแล้วนะครับ โอเคครับผมยี่สิบบาทนะครับ นี่อันนี้เขาแกะไว้ให้ดู อันนี้เขาเรียกขนมอะไรอะครับ
ต้มค่ะ
ฮะ ข้าวต้มเลยเป็นชุดเหรอครับ
ใช่
ชุดเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
เนี่ยสิบบาท นั้นผมเอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้ครับ มาครับ สิบบาทได้ห้าอันก็อันละสองบาท อ่าเดี๋ยวพี่นุจะลองแกะให้ดู หนึ่งอันแล้วก็ลองกินหนึ่งอัน อ่า ถั่ว ถั่ว
พี่น้องไม่ชอบ
โอเคครับผม ก็เป็นข้าวต้มแบบ แม่สาย หรือว่าเป็นข้าวต้มแบบไทยใหญ่อะคิดว่านะ ปะ เหลืออีกสี่สิบ นี่อันนี้ทอดปลาท่องโกะกันสดๆครับ
เดี๋ยวนะ
นี่กำลังทำเลย
เออ
นี่นี่เขากำลังแบบเอา
อ๋ออันนี้
ทอดขึ้นมาเลยครับ
นี่นะ นี่โรตีกรอบ
นี่นี่อันนี้โรตีกรอบ
อ๋ออันนี้ใส่ถั่วกินด้วยกินด้วยกันนะ
อ๋อแล้วก็ใส่ถั่วกินอ่า
อ๋อกินด้วยครับอ๋อ
ก็เหมือนที่คล้ายๆโรตีโอ่ง
ค่ะค่ะ
อ๋อใช่
นี่ไปดูเขาทำโรตีกรอบครับ แบบนี้กี่บาทครับเนี่ย
อันนี้สี่ห้าบาท
สิบห้าบาท
อ๋อสี่ห้าบาท
อ๋อโอเค อันนี้คือน้ำ
อันนี้ชานชานลงค่ะ
ชานม
น้ำผมเอาแก้วใส่แก้วครับ
ใส่แก้ว
ใส่แก้วแก้วหนึ่ง แล้วก็เอาปลาท่องโก อันหนึ่งครับ
ครับ
รวมเป็นเท่าไหร่ครับ
สี่ห้าบาท
อันนี้สิบบาท
อ่า
อันนี้ห้าบาทโอ้
อันนี้สิบบาทอันนี้ห้าบาท
สี่สิบบาท
มีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
นะ
มีชื่อร้านไหมครับ
น้ำแม่สิลาเลย บิสมิล
ชื่อร้านอะไรครับ
บิสมิลลาห์
พิสเมียลา
ค่ะ
อ่าแล้วก็เอาปลาท่องโกหนึ่งครับ เดี๋ยวผมกินเลยครับ อ่าโอเคครับผมนะ ตอนนี้ก็คือชาร้อนๆนะครับ feel โรตีโอ่งที่ไม่รู้ไปกินที่แม่สอดเนาะเดี๋ยวลองชิมชาแล้วก็กินปลาท่องโกไปด้วยร้อนทั้งสองอย่างเลยนะครับนะ โอ้ อืม ปลาท่องโกตัวห้าบาทอะอันละห้าบาทคือมันใหญ่มาก อืม เอาปลาท่องโก อืมเออ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม ใครมาแม่สายมาตลาดตอนเช้ามากินนะอืมอร่อยมาก โอเคครับผม โอ้หมดกันร้านต่อไป อุ้ยโคตรกลัวเลย ทุกคนอันนี้คือ
แกงกระด้างสูตรเชียงตุง
แกงกระด้าง โอ้สูตรเชียงตุงเลย แล้วปกติขายยังไงอ่ะ
ค่ะ ขายกล่องยี่สิบจ้ะ
ขายกล่องละยี่สิบ
เป็นกิโลก็มีไส้อั่วปอดไส้อั่ว
ไส้อั่วจะเป็นสูตรทางเชียงตุงจะไม่เหมือนทางเชียงใหม่ถ้าเชียงใหม่จะเป็นสูตรใบมะกรูดใส่เครื่องเยอะอันนี้จะเป็นเน้นหมูเยอะ
อ๋อ อ๋อเน้นหมู
ไม่ค่อยเน้นเครื่องเทศ
มันก็จะมีไส้อั่วแบบดั้งเดิมสูตรธรรมดาไส้อั่วปอดแล้วก็ไส้อั่วเผ็ด
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมลองชิมแกงกระด้างเชียงตุงก่อน ของแม่สาย
มันเป็นคนละ
เชียงใหม่จะเป็นไส้อั่วขาวไม่มันจะเป็นแกงกระด้างขาว
อ่ะมันขาวๆ
อ่ามันจะ
อันนี้มันจะมีพริก
มันจะเผ็ดใช่
มา
อันนี้ยำหนังเอาไม้ไหนกินไม้ก็กินไปอ่ะ น้องน้องกินก่อนเด็กๆกินก่อนคะยำหนัง
อืม อืม
อันนี้อันนี้ยำหนังเอาน้องเอาไป เอาไม้อันเดิม
ครับ
นี่ยำหนังหมูเหมือนกัน
นี่ยำหนัง
ใส่งาไป
บาทครับ
พี่ว่าชิมหมดเลย อ่า ไส้อั่ว อืม มันจะเผ็ดนิดๆอันนี้จะเหมือนเน้นแบบรสจัดอะ
ใช่ครับ
ปกติถ้า ทางเหนือรสจะไม่ค่อยจัดปะ ถ้าเป็นอาหารเหนือแต่นี้เฉพาะร้านเขาอาจจะเน้นเป็นแบบรสจัดอะ นี่ครับผม
มา close up ตรงนี้ก็ได้นะ
อืมอร่อยครับ
อันนี้ไส้อั่วหายากไส้อั่วปอด
ไส้อั่วปอด
มีไส้อั่วอีกแล้วครับ
ไส้อั่วปอดทำมัน
ไส้อั่วปอด
ไส้อั่วปอดคือ
เครื่องในเครื่องในหมู
ปอดกับหมูปอดกับเนื้อหมูผสมกัน
ปอดกับเนื้อหมูผสมกันนี่
จะเป็นสีดำ
มันเลยเป็นสีดำ
ธรรมชาตินะมันเป็นสีนั้นเลย
อืม โอ้อร่อยทุกอย่างเลยครับ
อันนี้เผ็ดอันนี้
อ่าเอาไส้อั่วไปแล้วก็เหลือห้าบาทแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวพอดี
อ๋ออ้อยงบ
มีงบครับ
เพื่อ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 ไป
ไม่เป็นไรครับพอดี
ไม่ให้ให้น้องเขาชิม อันนี้คือต้นตำรับคือไม่เผ็ดอันนั้นอ่ะเธอ
อันนี้ฝากที่เหลือครับไส้อั่วปอด
เธอเอาต้นตำเอาต้นตำรับให้น้องเขาชิมอันนึง
โหขอบคุณมาก ปกติก็ขายราคายี่สิบยี่สิบยี่สิบ
อ๋อแล้วแต่
แต่ว่าเมื่อกี้คิดว่า
ขาย
อันนี้ยี่สิบอันนี้สามสิบ
ตอนนี้ในคอนเทนต์ผมมาหนึ่งร้อยบาทอะเดินในตลาดตอนเช้าเนี่ยนี่ไง
นี่ไงถ้าหนึ่งร้อยบาทน้องก็ได้ทุกอย่างเลยเนี่ยร้อยนึงก็จะเป็น
โอ้โฆษณาหลายๆร้าน
ใช่
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอไปซื้อข้าวเหนียวอยู่ตรงไหนนะ
จะ
ถัดไปสองล็อกนะครับ
ตรงไปเลยค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
นี่ <laughs> ขอซื้อ ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวกี่บาท
ห้าบาทครับ
ได้ข้าวเหนียวห้าบาท
<laughs> ปิดงบด้วยข้าวเหนียวห้าบาท อ่า
มาจากไหนเนี่ย
เชียงใหม่ครับ
อ๋อ
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็ใช้ งบครบหนึ่งร้อยปิดท้ายด้วยข้าวเหนียวห้าบาทนะครับแล้วก็ได้มากับไส้อั่วเมื่อกี้พี่เขาก็แถมมาให้น้องๆเยอะเลย ใช่เขาบอก ถนนเส้นนี้เคยแบบคึกคักแบบว่า ของขายสองฝั่งอ่ะ เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่า กระเป๋า ของฝาก อะไรพวกนี้ตอนนี้คือพังหมด ใช่ เดี๋ยวเราลองดูระดับน้ำท่วมหน่อยไหม คือทำต้องทำใหม่หมดเลยนะ โอ้โห คือพังหมดอ่ะ พี่นุกำลังจะหาระดับน้ำท่วมอยู่ ดูกองขี้ดินพี่ว่าน่าจะระดับนั้นเลยเปล่าวะ แต่ว่าตรงนี้คือเขาขุดออกไง ตอนน้ำท่วมนี่สูงขนาดไหนครับ
ชั้นสองค่ะ
ฮะ
ชั้นสองเท่าเอวเลย
ตอนน้ำท่วมคืออยู่ชั้นสองแต่สูงเท่าเอวเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ขู่ประมาณสามเมตร สี่เมตรเลยนะ
ประมาณเนี้ยค่ะสี่ไม่ห้าเมตรเนี่ยค่ะ
โอ้โห ขอบคุณนะครับ ตอนแรกเราก็กะว่าชั้นหนึ่งประมาณไหนวะเขาบอกชั้นสองถึงเอว โอ้โห เอออันนี้ท่วมถึงท่วมถึงข้างบนระเบียงเลยเหรอครับแล้วตอนที่ท่วมไปอยู่ไหนอะครับ บนหลังคาเลยเหรอครับ ไหนขออนุญาต คือ แล้วมันมาเร็วมากไหมฮะ ก็คือ ต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคาเลย
อยู่บนมือในบ้านอยู่บน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจอดตรงนี้หน่อยนะครับ เฮ้ยนี่อันนี้อันนี้มีรอยน้ำชัดเจนเลย
ยังไม่ได้จะเอายังไม่ได้เช็ด
คือระดับชั้นสองอ่ะ ชั้นสองน่ะเลยแอร์อีกอ่ะท่วมแอร์อีกอ่ะ โหแล้วตอน ฮะ
นี่ถึงหน้าต่างเลย
อันนี้ถึงหน้าต่างเลย ก็ขนาดชั้นสองยังอยู่ไม่ได้นะครับ ก็คือดินในระดับ
นั่นน่ะขูดไปน่ะน่ะขูดใส่
แต่ตอนพอเขาขุดออกไปเขาก็เลยคิดว่าเอาตรงนั้นอ่ะเป็นแบบคันกันน้ำไว้อ่ะ
กันน้ำเออเอาเอาเอาแถวหมู่บ้านเราไปใส่นั่นแหละ
เผื่อ โอ้ ตอนที่น้ำมาเนี่ยกี่ใช้แบบใช้เวลากี่ชั่วโมงครับที่ท่วมสูง
โอ้มันมันเป็นชั่วโมงแล้วมั้งขึ้น
ขึ้นอ่ะมันขึ้น
ขึ้นเลยอ่ะ
เรื่อยๆ
ขึ้นเลย
เต็มเลย
หนึ่งวัน
มั้งแต่กลางวัน
หกโมงเช้าถึงหกถึง ตื่นเช้าอีกวันนึงอ่ะ
อ๋อ
เข้าในบ้านมาที่ ยายจะบอกให้
อ๋อโอเคครับ
เนี่ยเนี่ยยาย
ขออนุญาตนะครับ
บุญนั่นน่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยายยายอันเอานั่นออกสี่แผ่นเนาะแล้วก็ยายไปอยู่บุญคือบ้านก่อน
ยายก็คือ
เออขึ้นมาขึ้นมา
เอาฝ้าออก
เออเอาฝ้าออก
สี่แผ่น
สี่แผ่น
แล้วก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน
มามา
ทุกคนนี่คือลอยเป็นขี้ดินหมดเลยนะตอนที่ท่วมนี่คือ ที่นี่คือเพดานเขาสูงมากนะประมาณสามเมตรแต่ท่วม
เนี่ยเนี่ยยายไปอยู่ยายอยู่ตรงนั้นแหละ
ฮะ
ยายจี เต็มเนี่ยยายไปอยู่คือบ้านนี่แหละ
โหมาดูตรงที่ยายอยู่ ทุกคน ตอนนั้น ยายขึ้นไปอยู่ตรงคานบ้านเนี่ย
คานบ้านนั่นแหละ
คานหลังคาเนี่ยทุกคน แล้วก็น้ำข้างบนนี่ถึงตรงไหนครับ ชั้นบน นี่นะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยรอยน้ำนะทุกคน
รอยน้ำ
แต่ขี้ดินเนี่ยไม่ได้มาถึง
ถึง
ขี้ดินก็มา
ขี้ดินก็มา
โอ้โห
ขี้ดินนี่ประมาณเหมือนคะแนนนี้นะ เนี่ย
อันนี้คือต้องแกะดินออกหมดเลยเหรอเนี่ย
เกะทหารเปิ้นมาช่วยเกะหมดแล้วก็ฟันดีฟันเด่นนั่นแหละ
อ๋อพี่ฝันดีฝันเด่น
เออพี่พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กเขามาช่วยเอา
พี่ ขี้ดินออก
ฉีดขี้ดินออก
โอ้ หนักมากนะ
น่ากลัวเนาะ
หนักมาก
น้ำทำไมอย่างนี้น่ากลัว
ใช่ แล้วก็
เสียเส้นหมดออกพังหมด เปิ้นจะมาช่วยยายแบบเปิ้นจะมาซ่อมให้ยายยายก็รอเขาก่อนยายไม่มีตังค์
อืม โอเคครับงั้นเดี๋ยวลงข้างล่างไปดูข้างล่างกันเลยครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดู ระดับความสูง ของดินที่ ถม ทุกคนดูดิตอนแรกอะคือดินอะที่ถมตรงบ้าน เนี่ย โหระดับเนี้ย
เออสูงประมาณกี่เมตรเนี่ย
สูงเป็นภูเขาเลยทุกคน มา
<laughs> ไหวไหม
ไปค่ะ
สูงเป็นภูเขาเลยอะ เนี่ย คือดูจากต้นไม้นี่เรา ความสูงน่าจะมี
ประมาณกี่เม็ดเนี่ย
สามสี่เมตรเลยนะครับเนี่ยต้องยอมรับคือหน่วยกู้ภัยหรือทหารนะที่เขามาช่วยอ่ะ คือเยอะมากนี่คือพื้นที่แค่แบบบ้านไม่กี่หลังคือแค่ซอยนี่เล็กๆอ่ะแล้วก็จริงๆมันท่วมแบบไปถึงฝั่งนู้นอีกนะที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะคือพื้นที่เยอะมากซึ่งเขาก็ยัง ทำความสะอาดกันอยู่นะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น
พม่าพม่า
ฝั่งประเทศพม่านะครับ
อันนี้เป็น
นี่นะฮะฝั่งนู้น
พม่า
บางทีมีดินเลยนะเห็นดินเลยนะครับ ยังไม่ได้เอาดินออกจากห้องนะครับ นี่มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ นี่มาดูตรงนี้
ทรายอยู่ชั้นสองอ่ะ บ้านป้าเขาหลังคาทรายเต็มหมดละ
เออ
อันนี้ซูมไปดู
ถ่ายไปดิ <laughs> ดูดูดู
ที่ดินอ่ะในบ้านอ่ะเห็นปะ
เออ
ที่ดินในบ้านเขาลงลูกนู่น
นะครับ ปกติอันนี้น้ำยังถือว่าเยอะนะเท่าที่เคยมา
ยังเยอะอยู่
น้ำยังเยอะอยู่นะ
ช่วงนี้ยังเยอะอยู่
อืม ก็ถือเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงนะครับมามาทุกคนนี่คืออีกจุดหนึ่งที่ระดับดินที่ ท่วมนะครับดินที่เข้ามาถมตัว อำเภอแม่สายนะฮะ โอ้ นี่ครับทุกคน โอ้ตรงนี้เป็นคันดินไปเลย อันนี้โอ้อันนี้ได้เห็นความเสียหายทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับทางฝั่งพม่าด้วย อ่าโอเคทุกคนตอนนี้นะพี่นุก็พามาที่จังหวัดเชียงรายนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก็พาเที่ยวแล้วก็ปิดท้ายด้วยร่องรอยของน้ำท่วมแม่สายนะครับพี่นุก็ อยากจะเป็นกำลังใจนะครับให้ชาวแม่สายแล้วก็ชาวจังหวัดเชียงรายที่ได้รับผลกระทบนะครับเราก็มีที่ได้มาช่วยน้ำท่วมเชียงรายไปด้วยนะครับแต่พี่นุไม่ได้มาแม่สายตอนนั้นโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่นุด้วยนะครับตอนนี้ก็ทำคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าเน้นเป็นคลิปท่องเที่ยวนะครับพาทุกคนได้ท่องเที่ยวไปทั่วประเทศไทยอยากให้พี่นุไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็ลองพิมพ์ชื่อสถานที่จังหวัดนะครับเข้ามานะฮะแล้วก็ พี่นุมีโอกาสพี่นุจะไปทำคลิปที่นั่นนะครับทุกคนไป ไปดิ เดี๋ยว ระวังเปียกนะ